อภิวันทนาการไหว้จอมธรรมพุทโธเทศน์เหนือเกศเกล้าพระธรรมเจ้ายอดคุณ ขอให้บุญสู่คำอริยสงฆ์นมนอบ เหนือวางคิ้วพระไตรแก้วหงส์เงืองแล้วแด่ทอน บอนพระธาตุเจดีย์เหมือนหินวัชิราโสภณญาณ หลวงปู่ศิลาทานมากล้นเหนือพื้นแผ่นไตร องค์เมตโยโพธิพาหิตในพื้นสรรพสัตว์ ความนิรพานมุมฟัง คือสำเภาทองใหญ่กว้างหลวงปู่ทาน แห่งพระธรรมโวย ลานา
ข้าพเจ้าขอประนมนบน้อม 10 นิ้วของข้าพเจ้าขอกราบครูบาอาจารย์ แทนดอกไม้ธูปเทียนทอง โอมศรีศรีดิถีฤกษ์งามเป็นมงคลชัย ณ กาลบัดนี้ ข้าพเจ้าพร้อมศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ได้ถวายบายศรีหัวหมูต้ม ไก่ต้ม เป็ดต้ม ของคาวของหวาน พร้อมน้ำจิ้มและรสชวารา รวมถึงกุมารทั้งหลายของข้าพเจ้าที่ได้ใช้งาน โปรดมารับเครื่องบวงสรวงเครื่องครูเหล่านี้